ดีครับ มื้อนี้ได้ปลาพี่น้อง ได้ปลาอีหลีเลย ปลาอีหลีพี่น้อง
ครับ นอนแล้วติเจ้า
เพียนไปแซวอยู่หนองมาพี่น้อง
ฮะ
แล้วพาข่อยไปใส่ดังทางหกหกพี่น้อง โอ้ รถพี่น้อง พาข่อยมาบุปลาอีหลีวะ กว่าสิได้คลิปเลยพี่น้อง เบิ่งรถ สิลงบ่บัดนี้
ลงมาแล้ว
สิมาใส่ดัง เว้าพื้นปลาบ่ต้องห่วงพี่น้อง คลองนี่หลายคัก ยุงก็หลาย
เดี๋ยวนี้ใส่
เบิ่ง ปกติใส่วิชาญ สังทองนี่ ต้องห่วงเลยน้อง ไม้ตะกี้พุ่น เก็บผักเกษตรนี่เด้อ
เก็บที่ไส
พุ่นนี่ อันนี้ส่งปลาเราลงน้ำ ลงไปแล้วพี่น้อง ฝากติดตามเราหน่อยเด้อ เราผู้กินเหล้าไม่มีวันเมา จันลาเขาเจ้า ฉายาเราจันลาเลยเนี่ย
ลาจัน
เออ วันอาทิตย์กินเหล้า วันจันทร์ลา
วันอาทิตย์ไปทำงาน
วันอาทิตย์ไปทำงาน โอ้ ว่า โอ้
ภาคเนาะ
เนาะ ลงไปแล้ว มันๆ เลยพี่น้อง ใส่ดังเลย พุ้นน่ะ ก็เราบ่อยากคุยตะกี้ จมม้วนบาทเดียวปลาเต้นขึ้นมาเลย พ่อใหญ่เราว่า เหลากุมภาวา <laughs> โอ้ ของเทียอีหลี ใส่เหยียดด่างลงไป
ตาแฮงบ่ดี
นั่น ตาแฮงบ่ดีอยู่ เมาเลยเด้อนั่น ใส่จักป๋องแล้วนี่
ป๋องหนึ่งแล้ว
ใส่ป๋องหนึ่งแล้ว 8 ดีกรีแม่นบ่ป๋องนั่น โอ้ ปลาบ่อนบุ้ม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 เลยพี่น้อง มันแล่นมาหาข่อยเลยเด้อ โอ้ ผักเกษตร มันมากินผักเกษตรนะพี่น้อง ปลาตอง ปลาตองหลายๆ พี่น้อง คลองนะ ปลาตอง ปลาอันนี้หลาย ปลาชะโดก็มีเด้ ปลาโดก็มี คนไทยก็มาหว่านแหยามวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง อยู่คลองนี่ล่ะ ปลาฮกอีหลีเลยเด้อ ตะกี้พวกผมเข้าไปใส่อยู่ในพู้น มันฮก ย่านอีแข ไปแล้ว เซาแล้ว เราเซาแล้ว มัดแล้ว ดึงไปมันก็หลุดไปนำแล้ว เบิ่งเราเฮ็ดหยังนะ เรามัดใส่กกผักบุ้งไว้ สุดหนึ่ง ไป เราสิลอยน้ำไปเด้อบัด ยุงก็หลายๆ พี่น้อง ไปแล้ว
โอ้ น้ำตื้นอยู่ตอนนี้
โอ้ น้ำตื้นอยู่ว่าซั่นเด้
มันของดีดี
นั่น
หาออมมัน
เทื่อสิเดียวเด้อ ใส่ตะกั่วบ่ตัดมุม พี่น้องเอ้ย
ลูกมันออกมาจากพุ่น ของดีที่ตาย
ตำรวจมาเห็นจับบ่นี่
จับแล้ว
นี่ เห็นบ่ มันลักใส่เนี่ย ตำรวจมาเห็นถูกจับเด้พี่น้อง ประเทศนี้
บ้านเฮานี่
เบิ่งคลองนี่ คลอง นี่ก็เป็นคลอง คลองขึ้นไปเนาะ คลองขึ้นไป มันก็คลอง คลอง คลองมา คลองน้ำ มันก็คลองน้ำ เอามาสองอันนี้ยาวๆ เลยนี่ ใส่ปุ๋ยผูกใส่มุมนั้นไว้ แล้วก็วิ่งมามุมนี้เนาะ เบิ่งดู นี่แหละครับ วิถีชาวอีสาน อยู่ไสก็ใส่มองคือกันนะพี่น้องเอ้ย ใส่ด่าง เขาฮ้องใส่ด่าง ใส่ด่าง ใส่ด่าง สิได้ปลาบ่ต้องมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง มายาม ไกลอยู่เด้ คลองนี่ก็อยู่ประมาณนั้น 15 เมตรมั้ง ความกว้างมัน ยุงก็หลายๆ เจ้าสิใส่สองอันเลยน่ะ
เออ
เออ มีสองด่าง
ใส่สอง
ใส่ไว้นี่ บ่อึดปลา มื้ออื่นคนก็มาหาอีก มื้ออื่นคนไทยก็สิมา พุ้น เขาเจ้าหว่านแหอยู่ใน วันหยุด มื้อนี้ข้อยดักแล้ว ใส่เสร็จแล้ว รอบนี้ก็แล้วมั้ง ตะกี้ข้อยก็เล่นน้ำอยู่คลองน่ะ ตีลังกาตุ้มๆ อยู่แถวนี้นะ
ใส่ตอนเดียวก็พอละมั้ง
หืม
ใส่ตอนเดียวก็พอละมั้ง
โอ้ย มันบ่พอดอก บัดถ้าปลาสลามมาติด สิเฮ็ดจั่งใด
ยังติดอยู่ มันติดหลายอยู่แล้วล่ะ
คลองนี่มันไหลลงไปทะเล น่าสิมีปลาหมึกเด้เนาะ
มีแต่ปลาอันนั้น ใส่ตอนเดียวนั่นแหละ จะฝึก เดียวพอแล้ว
ยาวอีกเด้อพี่น้อง
ให้ติ๊กแต๊กเดียว ปลา เนี่ย ตัดไปอยู่ ตำแล้ว ปลาก็ได้
ปลายังมาตำเดี๋ยวนี้ ว่าปลาตำแล้วว่าซั่นนี่พี่น้อง
ฟังดอก มา ปลามันเลาะฟังไป
วิธีหากิน พี่น้องอีสานมาเฮ็ดงาน อยู่ไสก็หากินพี่น้อง ถ้ามีของ มีปลา ก็หาไปเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้คือกันเด้อพี่น้อง
มาตำก็ได้
แถวนี้ก็เป็นป่าเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ป่าไกลอยู่เด้ นี่ก็ป่า ป่าก็ฮกว่าซั่น ฮกว่าซั่น ไกลอยู่เด้ ลาวอยู่ไกลอยู่เด้พุ้น ไกลเติบอยู่เด้ อยู่นี่จากผมไปประมาณ 50 เมตรได้ เอาพี่น้อง ผมซูมเข้ามาซื่อเด้ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ลาวก็ยังดึงเข้าไปอีกอยู่ ขุดเข้าไปทางพุ้นอีก มาอีก อุ้ย หม่องไปปลาบ่ซื่อ ดักเบิดแล้วคลองนี่ สุดแล้วบัดนี้ ไปมัดอยู่นั่นก็สุดแล้ว ครับ นี่รายงานจาก ถ่ายทอดสดจากป่าพี่น้องเอ้ย ฮะ ได้ปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงหลายๆ พี่น้องเอ้ย ยุงหลายๆ พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้บ่เด่น ไฮ่อยู่นาคือเก่า อยู่ข้างคลอง บ่แม่นอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่คลอง ได้อยู่ไสปลา
ของเก่าครับ
โอ้ ปลา โอ้ ขอเด้อตัวนี้ได้บ่เนี่ย
ได้ครับ ได้
ขอสองตัวหนึ่งดอก
ขอได้ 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 จะหาขอ
เอาไปยังเนี่ย
ขอ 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 มื้อแลงค่อยมาขอ
ฮะ
มื้อแลง มื้อแลงค่อยมาขอ มื้อแลงค่อยมาขอ
เจ้าจะไปไสเนี่ยบัดนี้
โอ้ย ก็ไปหาซื้อของเนาะ
โอ้ เอาคือไปห้อยไว้นั้น เอามาห้อยไว้พี้ อย่าไปห้อยไว้ทางเขาแหม พุ้นอ่ะ ไปห้อยพุ้นอ่ะ โอ้ อย่ามาห้อยนี่
อยู่แคมป์ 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 แคมป์หนอง
โอ้ย มีเงินอยู่ 4 บาท หาเลย
พี่น้อง
โอ้ย เสาแน่ อันผู้คิด